เอิมกูไม่อยากสุ่มเลยแต่ก็ต้องสุ่ม หาซึมเศร้าขั้นรุนแรง เห็นแต่ในคลิปกูได้เป็นจริงกูโดนแน่เลย ไปบอกเพื่อนดีกว่าเพื่อมีคนค่อยเข้าใจ ลูคัส ทำไมเจมมาอยู่ใกล้เรา เจม พอดีตัวละครกูมันขยับไปเอง ลูคัส โอเคเค ลูคัส อ้าวแล้วเด็กกับแผนกกับคนในใคร ฟิลอ๋อเด็กใหม่ พอแฟรง มาแนะนำตัวกัน มะม่วง หวัดดีค่ะหนูชื่อมะม่วง ฟิลหวัดดีพี่ชื่อฟิลพอแฟรงหวัดดีพี่ชื่อพอแฟรงลูคัส สวัสดีพี่ชื่อลูคัส เจม สวัสดีพี่ชื่อเจม ลูคัส เออนี่ทุกคนเราไปบ้านเจนดีไหม
ทุกคนตอบว่าไป
ลูคัสทำไมนายมาเร็วจังไปเข้าบ้านกัน มารับชมแมป2นะงับพอดีว่าจะไม่ค่อยได้ตัดบ่อยๆ